การไฟฟ้านครหลวงเข้ารับรางวัลรัฐบาลดิจิทัล โกเวอร์เมนต์ อวอร์ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลหน่วยงานระดับกรมที่ให้บริการเป็นหลัก โดยมีบทบาทภารกิจหลักๆ คือการมุ่งเน้นการพัฒนาบริการที่ช่วยให้ประชาชนมีความสะดวกสบาย ลดขั้นตอน ง่ายต่อการเข้าถึงบริการ โดยนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้
การไฟฟ้านครหลวง หรือ เอ็ม อี เอ เรามีภารกิจในการดูแลระบบไฟฟ้าให้กับพี่น้องประชาชน ในกรุงเทพมหานคร นนทบุรี สมุทรปราการ ประมาณ สี่ ล้านราย ความต้องการการใช้ไฟฟ้าถึง หนึ่งหมื่น เมกะวัตต์ การใช้ไฟฟ้าในเขตเมืองจะมีความหนาแน่นที่สูงมาก นอกจากที่จะต้องมีระบบไฟฟ้าที่มั่นคง มีคุณภาพแล้ว จะต้องมีการบริการที่เป็นการบริการที่ตอบสนองคนเมือง การไฟฟ้านครหลวงจึงส่งมอบบริการที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกค้า ในประเด็นแรกคือการใช้ call center ในการรับเรื่องบริการและส่งต่อไปให้กับหน่วยงานภาคสนาม ในการแก้ปัญหาให้มีความรวดเร็วและอย่างที่สองก็คือเรื่องของการบริการ e-service ต่างๆ ที่อยู่ในเว็บไซต์ เอ็ม อี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แอปพลิเคชันหลักคือ เอ็ม อี เอ Smart Life เหมือนเอาการไฟฟ้าใส่ในมือถือของประชาชน สามารถขอ e-billing e-receipt e-notification ได้ทุกเรื่อง และยังมีแอปบริการให้บริการผู้ใช้รถไฟฟ้า เอ็ม อี เอ อี วี จะมีสถานีชาร์จประมาณ สี่ร้อย แห่ง ถัดมาเรามีแอป Smart City ท่านสามารถติดต่อหาช่างเข้าไปดูแลแก้ไขปัญหาระบบไฟฟ้าในบ้านของท่าน และมีการประเมิน Transaction มากขึ้น ในเรื่องของเทคโนโลยีใส่เข้าไปเป็นอย่างมาก เรามีเป้าหมายสำคัญก็คือการพัฒนาองค์กรไปสู่การเป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล Data Driven Organization การพัฒนาในเรื่องของ ไลน์ Connect เรื่องที่สองก็คือการแก้ไขปัญหาไฟฟ้าในแต่ละ step step อันที่สามก็คือเรื่องของพนักงาน Employee Service